การตรุษจีนโรบินสันไลฟ์สไตล์
จ้ะ เออ
นี่ วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นสิริมงคลมากค่ะ ที่ได้เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ด้วยการได้มาร่วมงานกับโรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะซึ่งเป็นงานตรุษจีนวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้มาเจอแฟนคลับมากมายด้วยค่ะ
อยากให้พูด
นานๆทีพี่แอฟจะแบบแต่งเต็มแบบ
ใช
ขนาดนี้เนาะ
่ใช่ค่ะ วันนี้รู้สึกแบบมีความสุขมากคือชอบงานแบบนี้
เออ วันนี้ต้องแบกมูลค่าเท่าไหร่อะคะพี่แอฟค่ะ
เพราะ ว่าอะไร ทำไมถึงชอบงานอะไรแบบนี้ครับผม
คือชอบแบบปกติแอฟก็ไม่ได้รับงานแบบนี้บ่อยหมายถึงว่างานที่แบบตามเทศกาลเราก็จะได้แต่งตัวที่แบบปกติเราไม่ได้แต่งถูกไหมได้แต่งเต็มขนาดนี้
อืม ค่ะ เออ
ชุดสวยเครื่องประดับแบบล้ำค่าขนาดนี้นะคะวันนี้ก็มา
เออ
กับเครื่องประดับ Beauty Gems ค่ะก็รู้สึกว่าเป็นความแบบมั่นคงมั่งคั่งค่ะ
จริงๆพี่แอฟชินไหมกับ
<laughs> แบกไว้แบกไว้
ขอบคุณนะคะ
ราคา
อืม
ค่ะ
109 ล้าน
109 ล้าน
เบา
ก็อยากจะชินเหมือนกันค่ะ
อ่า
จริงๆคราวที่แล้ว ก็มูลค่าไม่ด้อยเลยนะคะ
คราวที่แล้วที่ ที่
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ได้ใส่ตามวาระโอกาสอะค่ะ
จริงๆพี่แอฟเวลาใส่เครื่องประดับราคา100 ล้าน up เนี่ยมันต้องมีความพร้อมหรือต้องคอแข็งหรือยังไงบ้างมันต้องยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ใส่มาโดยตลอด
ก็อาจจะได้ค่อนข้างใส่บ่อยแต่ว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ใส่ค่ะ
จริงๆที่บ้านมีมั้ยในเซฟอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ต้องกลับไปค้นก่อนค่ะ
โอ้ยมีเยอะเหรอคะมีเยอะจนจำไม่ได้เลยเหรอคะพี่แอฟ
โดยปกติเวลารับงานต้องบอกไหมคะว่าเครื่องประดับคือถ้าพี่แอฟจะใส่ต้อง100
เอ อ
ล้าน up อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะ
พี่แอฟจำได้ไหมว่าเราใส่ราคาแพงสุดเท่าไหร่
กี่ล้าน
ที่เราเคยสัมผัสมา
ก็ประมาณเนี้ยค่ะร้อยกว่า200เคยไหมอะก็น่าจะเคยค่ะ
สบายสบายเนอะราคาแบบนี้
อ๋อสบายค่ะพร้อมใส่ค่ะติดต่อมาได้เลยค่ะ
อ่ะอย่างจะพูดถึงตรุษ
happy ค่ะ
อย่างพูดถึงตรุษจีนเป็นยังไงบ้างกับความสัมพันธ์เชื่อมโยงเรามีความพร้อมแค่ไหน
พร้อมค่ะรอรับตรุษจีนเลยค่ะก็จริงๆเหลือเวลาอีก ประมาณ2อาทิตย์นะคะก็เชื่อว่าแอฟแล้วก็หลายๆคนก็เตรียมรับกับเทศกาลตรุษจีนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจับจ่ายนะคะนี่ก็ ขอแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะที่โรบินสันไลฟ์สไตล์นะคะใครที่เตรียมตัวที่จะไหว้ตรุษจีนนะคะหรือว่าจะมาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะคะที่นี่เนี่ยเขามีทั้งจัดทั้ง ให้ไหว้นะคะเทพเจ้าแล้วก็มาเที่ยวต้อนรับตรุษจีนกันที่นี่ได้ค่ะสำหรับใครที่มองหาไม่ว่าจะเป็นของไหว้นะคะ
ค่ะ
เสื้อผ้าใหม่นะคะไว้ใส่ต้อนรับตรุษจีนหรือว่าของตกแต่งสำหรับเทศกาลตรุษจีนก็ที่นี่ครบจบในที่เดียวเลยค่ะที่โรบินสันไลฟ์สไตล์27 สาขาทั่วประเทศค่ะ
อย่างเมื่อกี้อาจารย์คทาก็บอกว่าจะต้องซื้ออะไรเพื่อเสริมอะไรบ้างนี่คือพร้อมไหมคะพี่แอฟหมายถึงว่าเตรียมไว้
ใช่ค่ะ พร้อมมากค่ะ
<laughs> คือพร้อมเสริม
<laughs> พร้อมมากค่ะ จดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดวงปีนี้อาจารย์ทักว่าไงบ้างคะเมื่อกี้พี่ของพี่แอฟ
ดีค่ะเป็น ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะมีกำลังใจละกันในการเริ่มต้นปีค่ะถ้าเกิด สุขภาพดีงานดีเงินดีเราก็มีพลัง
เออ
พี่แอฟรู้สึกไงบ้าง
พลังกายพลังใจ
ที่อาจารย์คาเน้นคือความรักนะคะ
หลายๆ
ยิ่งดีเลยค่ะ
อ่า
หรือว่ามันดีอยู่แล้วครับ
ค่ะดีแล้วก็ดีอีกได้ค่ะ
เออ
อาถาม
แต่ นอกจากอาจารย์กระทาแล้วอย่างหมอช้างทักว่า
อืม
พี่แอฟก็คือดีหมดทุกอย่างทั้งงานเงินความรักทุกอย่างพร้อม
สาธุเลยค่ะเนี่ยรู้สึกอุ่นใจเวลาได้มีโอกาสร่วมงานกับอาจารย์ทั้งหลายค่ะ
เป็นไงบ้างกับปีใหม่ที่ผ่านมาบ้านมาดามแป้ง
ค่ะ
ที่นนกุลไม่สามารถคว้าเงินมาให้เราแต่คว้าใจเราไปได้
เขาอาจจะอยากได้รางวัลมากกว่า
เป็นไงบ้างอาจารย์บอกว่าวันนั้นคนที่จะได้ก็คือมีพี่แอฟกับพี่อ้ำแต่ต้องเงียบที่สุดห้ามพูด แต่ทำไมถึงพลาดไปตกให้คนนั้นได้ไง
ไม่เป็นไรได้2 ปีซ้อนแล้ว 2 ปีซ้อนแล้วก็
อันนี้คือ
อันนี้คือคุยหรือว่าขิง
แบ่งให้คนอื่นบ้าง
แต่เดี๋ยวปีหน้ากลับมาใหม่ ปีหน้าพร้อมเข้าชิงใหม่
อย่างปีที่ผ่านมามันผิดพลาดตรงไหนเพราะจริงๆพี่แอฟเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วแต่ทำไมอยู่ดีๆพี่อ้ำน้อยกว่าพูดน้อยกว่าเรา
ไม่จริงๆเราอะก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบว่า อยากแบบว่าก็จริงๆอย่างที่พูดเมื่อกี้คือได้มา2 ปีแล้วจะได้อีกปีก็เกรงใจเนาะ เดี๋ยวคนอื่นนะพูดเล่นนะคะ แต่ว่าเราส่งผู้ท้าชิงไปแล้วไง
เขาเลยบอกว่าผิดพลาดตรงที่ว่าเราร้องเพลงใช้เสียงเยอะไปหน่อยก็เลยแบบคลาดเคลื่อน
เป็นไปได้ปีหน้าไม่ร้องแล้วค่ะ
แต่เป็นมิติใหม่นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นว่าพี่แอฟโชว์ skill นี้การร้องเพลง
อ๋อไม่ได้โชว์ skill เพราะไม่มี skill เลย <laughs> อยากมี skill เหมือนกันค่ะมีเมื่อไหร่จะโชว์ทันทีค่ะ
แต่เขาชื่นชมนะคะ เขาชื่นชมค่ะว่า
แอฟคิดว่าเขาน่าจะปลอบใจค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็คือถือว่าโชว์สปิริตละกันค่ะคือจะได้ให้รู้ว่า แอฟไม่ได้อายแต่ว่ามันร้องไม่ได้จริงๆ ค่ะก็สนุกสนุกค่ะ
เรากังวลมาถ้าปีนี้ถ้าปลายปีนี้ก็ต้องจัดมาอีกกังวลอ้ำพี่อ้ำไหมครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะมีคนมานั่งข้างๆแล้วก็อีว่างไม่ว่างแล้ว
<laughs> ก็ถ้าส่งของพี่อ้ำใช่ไหมคะ โอ้ทุกคนน่าจะยินดีมากๆเลยค่ะพี่อ้ำจะเอาเก้าอี้เพิ่มอีกกี่ตัวก็ ทุกคนพร้อมต้อนรับค่ะ
เขาบอกเขาอยากมาขอเคล็ดลับจากเรา
โหใครกันแน่คะต้องขอเคล็ดลับ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาดาวพร้อมกับวันเกิดน้องปีใหม่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ช่วงปีใหม่ก็จะเป็นช่วงที่ เรา happy กันเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าก็มีทั้งสองเทศกาลได้ฉลองปีใหม่ด้วยแล้วก็ฉลองวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ
ปีนี้ทำไมเลือกไปญี่ปุ่นคะพี่แอฟคะ
ทำไมถึงเลือกไปญี่ปุ่นจริงๆค่อนข้างกระทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะทุกอย่างแบบ กระทันหันไปหมดเลยค่ะจริงๆไม่ได้ plan ที่จะ
อืม
ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะเพราะว่าก็หยุดไม่กี่วันหยุดแค่3-4
ค่ะ
วันเองค่ะที่แอฟได้หยุดเพราะวันที่6แอฟก็ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ plan แต่อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่าอยากเล่นหิมะ
อืม อืม อ่า
ก็เลยจองแบบทุก อย่างแบบด่วนมากๆคือถ้าจะไม่ได้ แอฟจองกับคุณแม่ของตรี
อ่า
บทนะคะก็คุณแม่ก็ช่วยจัดการให้ทุกอย่างอย่างแบบด่วนมากค่ะก็โชคดีที่ได้ไปเพราะจริงๆช่วงนั้นก็ทำอะไรกระทันหันก็ค่อนข้างยากค่ะ
เออ ค่ะก็เลยพาน้อง
คนเยอะ
น้องปีไปเล่นหิมะให้สมใจไปเลย
ใช่ใช่ค่ะก็วันเกิดปกติลูกไม่ค่อยขออะไรอะค่ะแล้วปีนี้เขาขอ
เออ
อ่ะก็ได้ค่ะถึงแม้จะมีเวลาแค่3-4 วันก็ไปจริงๆอยู่ญี่ปุ่นแค่3 วันเอง
แล้วอ๋อ
3 วันก็เอา
<chuckles> ที่เหลือก็คือเดินทางใช่ไหมคะพี่แอฟ
ก็หยุดไป4 วันค่ะก็อยู่ญี่ปุ่น3
อืม
วัน
อ๋อ happy ไหมคะน้องปี
มากค่ะมากค่ะ happy มากค่ะ เพราะว่าเขาก็สงสารเขาอะคือทุกวันปีใหม่เขาก็ไม่มีโอกาสได้ฉลองวันเกิด
ค่ะ
กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีใครอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเที่ยว
แสดงว่าเป็นปีแสดงว่าเป็นของขวัญวันเกิดปีแรกที่น้องปีแบบอยากขอคุณแม่
ก็เหมือนจะเป็นปีแรกที่เขาขอนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปีอื่นๆเราก็ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ค่ะเออ
ปีไปชอบกิจกรรมอะไร
อุ๊ยจริงๆก็ชอบทุกอย่างค่ะเพราะว่า3 วันก็อัดแน่นเลยค่ะก็วันแรกก็อยู่โตเกียววันที่2ไปเล่นไป สกีรีสอร์ทแล้วก็วันที่3ก็ไปดิสนีย์แลนด์จบแล้วบินกลับ
อ่า ค่ะ อืม
ค่ะ
เห็นว่าตอนที่บินไปเที่ยวกับคุณนนท์เจอเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ใช่ใช่
มันยังไงพี่แอฟทำไมแบบ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคนเข้าใจผิดที่ว่าแฟนคลับมาส่งแอฟไม่ใช่ ค่ะ
แต่คนเห็นเยอะมาก
ก็บังเอิญเจอพี่ๆแฟนคลับค่ะอาจารย์พี่ๆน้องๆนะคะเยอะมากแล้วก็ไปก็ยังตกใจปีใหม่ก็ตกใจแล้วแต่ยังไงก็ต้องเดินเข้าทางนั้นเพราะว่าเป็นช่องเดียว ที่ต้องเดินเข้าก็เลยต้องเข้าก็แต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม
ทุกคนก็เลยแซวว่ามาส่ง
เออก็เลยแบบเออขอโมเมไปหน่อยละกันว่าแบบเอ้ยเป็น moment แบบเออเราก็ไม่เคยมี moment แบบนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะก็รู้เนอะเขาไม่ได้มารอเราแต่ว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารัก
อืมอย่างนี้ที่ไปเล่นเนี่ยคือน้องเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเหรอ เล่นสกี
สนุก
อ๋อใช่ค่ะเล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
อืมล้มไหมคะหกก็ล้ม
อ๋อแน่นอนค่ะ
แล้วคุณแม่ได้เล่นไหม
<laughs> แล้วพี่แอฟเล่นด้วยหรือเปล่าคะหรือว่า
เล่นด้วยค่ะเล่นด้วยก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
เออ
แต่คลิปที่ลงไม่เห็นมีเราเลยอ่ะ
อ๋อ
มี
อ่า
มีอาจจะสับสนแอฟกับปีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็ตัวพอๆกันนะคะ
เออ
ตัวใกล้เคียงกันแล้วใส่เสื้อเหมือนกันด้วย
อืมก็คือเล่นกับน้องพีพิมพ์ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือฝึกกันตรงนั้นเลยครูสอนกันตรงนั้นเลยเหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะก็โชคดีค่ะได้เจอกับทีม Japan Mase ค่ะก็
อืม
เขาก็ดูแลทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ช่วยสอนก็มีครูประกบค่ะ
อืม
อืม
ก็ปีใหม่ก็ happy มากค่ะแล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพี่พิมพ์แต่ว่าน้องพี่พิมพ์เขาเป็นอยู่แล้วค่ะเขาไปมาบ่อยอะค่ะ
อืม
อืม
ก็มีปีใหม่ที่เพิ่งครั้งแรก
คุณปีติดใจไหม
อืม
ติดใจค่ะเขาชอบค่ะ
อืม
อันนี้คือพี่ทิมนี่คือแบบบังเอิญเจอที่นู่นกันพอดีแบบเอ้ยเห็นแบบอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกันหรือยังไงครับพี่แอฟ
บังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะค่ะแต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
เออ ว่าไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะไม่ได้แบบ <chuckles> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันค่ะไม่ใช่
อันญี่ปุ่นใหญ่ขนาดนั้น
จะเจอที่ลานสกี
ไม่
ไม่บังเอิญขนาด
ค่ะไม่
ไม่ได้เดินสวนกันเอ้ามาเหรอเอ้าไปอย่างนี้ไม่ใช่
นั้นเนาะ
<chuckles>
แต่มีคนเสียดายที่พี่แอฟไม่ไป
เห็นค่ะเห็นค่ะแอฟเห็นทุกอย่างค่ะ
อืมพี่แอฟเป็นยังไงบ้างกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์เรารู้สึกยัง
แอปรับรู้หมด
เออ
ไงบ้างครับกับ
ที่เขานั่งกิน
อืม
อืมค่ะ ให้พูดยังไงดีคะ
<laughs> มันรู้สึกไงบ้างครับพี่แอฟ
ก็ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกันค่ะก็
อืม
จริงๆก็อยากทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็ แล้วก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะคะเท่าที่จะเป็นไปได้เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะแอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อืมแต่ทุกอย่างมันก็ชนะตรงที่ว่านนกุลมาเมน
มาเมน
หัวใจยิ้มอย่างเงี้ยทุกอย่างมันจบ
สยบ
ก็คือเราทุกคน จะพูดว่าไงดีคะเราทุกคน happy ดีอะค่ะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่ทุกคนเม้นคิดไปเอง
คิดอย่างที่ทุกคนคิด
ไม่ค่ะก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะคือโดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะแต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะคือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วงซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ว่ายังไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกันแล้วแอฟรู้สึกว่า
อืม อืม
ไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง
อืมอืม
แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดีแล้วก็
อืม
แอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่า คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติแล้ว เราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติเราจะต้อง
อืม
มีอะไรข้างหลังสมมุติคนบอกว่า อุ๊ยก็แบบเงียบๆไปเลยอย่าให้ใครรู้อยากไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไร
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟ ต้องแอบต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกอันนั้นน่ะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติ
อืม
อืม
ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่ เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ
อืมซึ่งอยากเป็นอย่างว่าเราใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติเหมือนที่คนหนึ่งจะทำ
เราใช่
ใช่ค่ะทุกอย่างขอให้ เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่เชื่อใจแอฟค่ะ
อืมแล้วเป็นไงบ้างทำไมอยู่ดีคุณนนท์ถึงป่วย
ป่วย
ล่าสุดทำไมถึงป่วยอยู่ดีแบบ
<laughs> ทำไมถึงป่วยเหรอ
คน
เออ
ก็
เกาหลีเขามีมางอแงไหมคะป่วยยังไง
อ่อนไหวง่ายหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจแต่ก็อาจจะคือถ้าคิดเองก็น่าจะเป็นเพราะอากาศนะคะ
อ
อืมืเราเสียดายไหมครับ
ม
มันก็หนาว
ปกติเราเป็นชอบเป็นคนส่งยาให้ เขาอยู่ไกลอย่างนี้เราส่งยายังไง
เวลาเขาป่วย
เออเขาอยู่ไกลไปนิดนึง
เออป่วยแล้วอ้อนไหมคะ
หรือเขาต้องการกำลังใจยาใจหรือเปล่าคะพี่แอฟ
โอ้โหยาใจ
เออยาใจ
ใช้ศัพท์
ยาใจยาใจ
ใช้ศัพท์
แปลว่าอะไรยาใจ
มันใช้ศัพท์อะไรอ่ะ
ยาปกติไม่ได้แล้วต้องยาใจ
เออปกติ
ก็มันส่งยามันส่งไปไม่ได้ไงเป็นยาใจแทนกำลังใจอะไรเงี้ย
ก็ปกติพี่แอฟต้องเป็นคนส่งยาเป็นคนอะไรเงี้ยแต่วันนี้เขาอยู่ไกลมันต้องยังไงบ้าง
ค่ะ ก็อยากส่งค่ะ
เออ
ส่งไปหรือยังคะ
เออ
ค่ะ
ส่งไปยังคะพี่แอฟยาใจนะคะ
อยู่ว่าจะส่งใจหรือจะส่งอะไรคะ
เออ
อุ้ย คอมเมนต์ถามเขาอ้อนไหมครับ
เออเวลาเขาป่วยเขาอ้อนไหมครับ
ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะอ่าน
<laughs> อ่านแล้วจากทางบ้าน
อ่านแล้วเหรอ
แอฟก็ยังไม่ได้อ่านเลย
อ่านให้แล้วทางบ้านบอกเออเขาอ้อนนะเออเขาอยู่ไกลจะเขาอ้อนไหม
อ่านให้แล้ว อ้อนไหม
นี่นนงงนะนน
มีไหมคะ เขาป่วยมีงงแงมีอ้อนไหม
ก็คงเขาไม่ใช่แนวนั้นนะคะแต่ว่าก็เป็นห่วงค่ะ ค่ะเราคุยกันทุกวันค่ะก็เป็นห่วงอยู่แล้วค่ะ
พี่แอฟหันไปทางนู้นพี่แอฟหันไปทางนู้นพี่แอฟ
ไม่กล้าหัน ไม่หลงกล
ถามทำไมอยู่ดีเขาถึงป่วยอะครับเพราะว่า มันเกิดจากอะไรเพราะว่าอยู่ดีก็ไปแล้วก็คือป่วยหรือว่ายังไง
ไม่แน่ใจค่ะว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกก็คิดเองก็น่าจะอากาศค่ะ เพราะไปที่นู่นก็ ติดลบอยู่
อืม
ก็เลยไม่ค่อยป่วย
ขอบคุณค่ะ
หรือคุยกันเยอะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ผิดแล้วไม่ใช่ คุยกันปกติอยู่แล้วค่ะคุยกันปกติค่ะ
อ่ะโอเคค่ะอินเสิร์ตค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่เยอะขอบคุณค่ะที่ให้พูดค่ะ
เออ